ถ้าคุณเห็นภาพพฤติกรรมเหล่านี้ แล้วคุณคิดว่าเด็กอาชีวะจะเป็นแบบนี้ตลอดไป เรื่องราวที่เราจะนำเสนอ อาจทำให้คุณรู้จักกับเด็กอาชีวะในความเป็นจริงมากขึ้น
สวัสดีครับ ผมชื่อมิ้น เพื่อนๆมักเรียกผมว่าเฉย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร
ไม่ทำงานทำการ บอกดิ เฉยเฉย
เฮ้ยพี่ไม่ต้องยุ่งกับมันไปทำงานดีกว่าพี่ไป
เพื่อนแกล้ง ผมก็เฉย เตะบอล ผมก็เฉย ผมมีเพื่อนสนิทอยู่4 คน คนแรกชื่อฮอน ชายหนุ่มที่โหดในโลกของความเป็นจริง แต่โคตรฟรุ้งฟริ้งในโลกออนไลน์
น้องแมวอ่อนวะหักซะหน่อยเว้ย น้องแมวครับ ทำอะไรอยู่ครับ ไม่เจอกันนานไม่เจอกันนาน ชื่อตอง น่ารักจริงๆ
คนต่อมา ไอโชค ฉายาของเขา โชค ดี
ครับส่งงานครับ ครับโชค โอเคฮะ เก่งมาก
งานอย่างเซียนเลยได้ดี
และเป็นคนตุ้ยนุ้ยน่ารัก และมักเป็นที่รักของเพื่อนๆและคุณครูเสมอ แต่ถ้ารู้จักมันจริงๆแล้วก็ ไอ้นี่ก็แสบไม่เบาเลยล่ะครับ และคนสุดท้ายพอ มันนิสัยดี เรียนเก่ง
พี่พอดีครับ
แต่เอ๊ะมันหายไปจากกลุ่มบ่อยๆ ไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฉย ทำอะไรวะ เฉยอีกแล้วเนี่ย
เออ นั่งยิ้มคนเดียวอยู่ได้ เป็นไรวะ
เออ
อืมก็ช่วงนี้คิดถึงพ่อ มันไม่ค่อยมาให้เห็นหน้าเลย
เออว่ะ
เออว่ะ
ไปหามันดีกว่าวะ
เออไปหามันเลย
ไปดิ
ไปดิ เฮ้ยเฉย โอ้โห ยังไม่ไปเฉยไปโอ้โห เว้ย
ทำไมคิดไม่ออกเลยวะ พ่อครับ ผมขอโทษนะครับ ผมเป็นอย่างพ่อไม่ได้แน่เลย สิ่งที่ผมทำอยู่มันยากเกินไปครับ
ดึกแล้วนะหลับเถิดหนอพ่อจะร้องเพลงกล่อม กล่อมเบาๆเจ้าตัวน้อย ค่อยๆนอนฝันดี ทำตาพริม อิ่มนมแล้ว
พี่พอหยุดก่อน โอเค
อ้าวฟ้า มีอะไรเรียกพี่แต่เช้าเลย
วันนี้พี่พอเลิกเรียนกี่โมง
พี่เลิก เย็นนะครับทำไมเหรอฟ้ามีอะไรหรือเปล่า
พี่พอมาช่วยฟ้าจัดห้องให้ฟ้าหน่อยได้ปะนะ นะช่วยฟ้าหน่อยนะ
ได้เดี๋ยวตอนเย็นพี่เข้ามาก็ได้โอเค
โอเคงั้นพี่พอโทรมาหาฟ้าเดี๋ยวฟ้ารอ
ได้ครับโอเคสายแล้วเดี๋ยวพี่ไปเรียนก่อนเนาะ
โอเคค่ะ
อ่า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
เครียดเว้ยคิดไม่ออกเลย
เฮ้ยพอมึงเครียดอะไรวะ
เออเครียดอะไรวะ
เฮ้ย
เครียดเลยดิกูทำงานยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
เฮ้ยเครียดอะไรขนาดหัดปล่อยวางกูมากไม่คิดมาก
เก่งเลย
กูไม่ได้โชคดีอย่างมึงด้วยโชคงานนี้จริงจังว่ะ
เฮ้ยเย็นนี้ไปเตะบอลกูเปล่ากูจะได้โล่งๆ
เอ้ย
แล้วเปล่า
มึงเนี่ยชวนกูเตะบอล
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ไอ้ตุ้ยเอ้ย
วิ่ง
กูมีนัดด้วยดิเย็นเนี้ยนั่นแหละ
กูมีนัดกูไปไม่ได้หรอก นัดอะไรวะ
กูต้องไปช่วยน้องฟ้าจัดห้อง
เฮ้ยไหนเอาอะไรวะ
เฮ้ย ใช่ป่ะใช่จัดห้องหรือเปล่า
ใช่ เรื่องจริง เอางี้ เย็นเนี้ยพวกมึงไปกับกูให้หมดเลย ไปช่วยกันจัดห้องโอเคปะจะได้ไม่ต้องมาแซวกู
ได้ไป
ไปต้องไปให้หมดนะ
ต้องไปเลย
ทุกคนนะ
ไปทำงานก่อนเลย
หลายคน
พี่พอ ฟ้าว่าลูกที่บ้านเราอ่ะก็สวยไม่แพ้ไปกว่ากรุงเทพเลยนะ
ใช่ครับน้องฟ้า พี่ก็ว่าก็สวยไม่แพ้ที่อื่นเหมือนกันเนาะ
ฟ้าขอบคุณพี่พอมากเลยนะ ที่วันนั้นช่วยฟ้าจัดห้องให้พ่ออ่ะ
พี่ก็ต้องขอบคุณน้องฟ้าเหมือนกันนะ เวลาที่พี่ได้ช่วยน้องฟ้า ก็มักจะมีอะไรดีๆกลับมาหาพี่เสมอเลยล่ะ
ปีใหม่นี้พี่พอมาดูพลุกับฟ้าได้ไหม
ได้ครับ
สัญญาแล้วนะ
สัญญาครับ
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย